สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> วันนี้ผมพามาเที่ยวน้ำตกซู่ซ่านะเพื่อนน้ำตกซู่ซ่า นี่ครับบรรยากาศของน้ำตกซู่ซ่าเพื่อน ที่ผมไม่ได้บรรยายในคลิปโดยตรงผมมาบรรยาย ตอนที่ผมมาตัดต่อนะเพราะว่าเสียงดังมากเพื่อน <coughs> เสียงน้ำตกกับ เสียงน้ำที่ไหลนะเพื่อน นี่เป็นน้ำตก ที่ตกมา จากบนดอยนะเพื่อน แล้วก็ตกมา สู่แม่น้ำของนะเพื่อนน้ำแม่น้ำของไหลลงไปสู่แม่น้ำปายนะเพื่อน ซึ่งน้ำตกซู่ซ่าเนี่ย มันจะเป็นเนี่ยครับสีมันจะขุ่นกว่าแม่น้ำของนะครับนี่ครับนี่ครับดูเพื่อน มันจะขุ่นกว่าแม่น้ำของครับเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ไปที่มาก่อนที่ผมจะมาถึงน้ำตกกันนะครับ นี่ครับรถจักรยานยนต์ที่ผมขี่มาครับนี่ครับ เขาจะให้ถึงตรงนี้นะเพื่อนนี่เป็นจุดลงแพนะครับตอนที่ยังบูมตอนที่ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับ เอามาลงแพตรงนี้แล้วก็ลงไปประมาณ50 เมตรครับนะครับ ตรงโน้นที่ผมชี้ นะครับ คือจุดที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้นะเพื่อน
เราคงอยากเอาผลเขาเราเชื่อว่า
ก็บรรยากาศ <coughs> ข้างแม่น้ำของนะเพื่อนตรงข้างบนจุดที่น้ำตกซู่ซ่านะครับ ข้างบนมาประมาณ50 เมตรครับ ข้างหลังนี่จะเป็น แม่น้ำของครับเพื่อน นี่มาเที่ยวครับเอาบรรยากาศ
ไม่ใช่แม่
นานๆทีครับเพื่อน
ไม่ใช่แม่น้ำเค็ม แม่น้ำไม่เค็มเลยหนู
<laughs> นี่นั่นเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็กินข้าวกินอะไรกันก่อนครับค่อยออกไปครับเพื่อน จากนี้ออกไป ถึงหมู่บ้านแม่สุยะนะครับก็ประมาณ8
8 กิโล
กิโลนะครับเราเข้ามาเมื่อกี้ บ้านแม่สุยะตำบลห้วยผานะครับ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน
มันไม่กินอย่างเงี้ย เราดูอย่างน้ำจิ้มกันเลย มันเข้าห้องภาพให้เลยนะจ๋านะ
เหรอ
นั่นเองเราจะ
กิ่งตัวหานี้ คือไง สั่นน้ำสั่นน้ำเหลือ น้อง
ไปนี่ครับ
เพื่อนเตรียมมาจากข้างนอกครับ
พม่าครับ
อืม อืมเหรออืมเหรอ นั่นอย่างนะใครแอบนะ
มั่วมั่ว
ใครแอบขนาดละ
เนี่ยนะ อย่างยาตัวอันดีกว่า
ลองลองอันก่อนเนาะเดี๋ยว
ตัวแรงดีกว่า
กินข้าวครับ
ทายของเฮียเนาะ ถ้าทานเนี่ยพี่คือเรื่องอะอ่ะพี่กะ
ข้าวเป็นตัวอย่างนะเพื่อน
เอาที่บ้าโอ้มากินลูก
ครับจะเลยเรา มันคิดนะ
พริกผง
เดี๋ยวครับยังขนาด
เหมาะขนาด
ฟังเลย
พริกขวดเนี่ย แหมนี่ไง
ครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็คลิป น้ำตกซู่ซ่านะเพื่อน ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ
โอ้ย กูว่ามันไหล